สวัสดีครับ วันนี้เอา พระมาให้ท่านชมกันนะครับผมได้สะสมไว้ ก็พอสมควร นะครับก็อันนี้ก็มา ชม ในรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ คนสุโขทัยนะครับ ก็ ให้ท่านชมกันไป หลากหลาย นะครับมีทั้งพระ กุทั้งพระเกจิ นะครับเนื้อนวโลหะเนื้อดินเนื้อ ชินนะครับเนื้อว่าน ก็หลายอย่าง ก็มีท่าน ที่ เอ่อเข้ามาคอมเมนต์กันอะไรกัน มาให้กำลังใจกันอะไรกันมากมายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พอมีความรู้ก็เอามาให้กับ ท่านผู้ชมกันนะครับแล้วก็ ผมได้สะสมพระนั้นก็ไม่ใช่ เอ่อนิดหน่อยหรืออีกอย่างหนึ่งหรือ เพิ่งสะสมพระไม่ใช่ผมสะสมมาตั้งแต่อายุ สิบ สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ เป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับก็เกษียณมาก็เป็นสิบปีละนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมมีความรู้กันคนที่ อยากจะสะสมพระหรืออยากจะ บูชาพระไว้เก็บไว้รุ่นใหม่ๆนี่ก็ จะได้มีความ รู้กันนะครับ ก็ให้พอ พอสังเกต ในการชมพระกันอ่าเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ วันนี้ก็มาชมพระ เนื้อดินกันต่อนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์ของ หลวงปู่บุญนะครับเรียกว่า พิมพ์หนังตะลุง หลวงปู่บุญทำไมถึงเป็น เอ่อเนี่ยครับดูยันเนี่ยยันของหลวงปู่บุญนะครับ อ่าดูใกล้ๆอันนี้เป็นเนื้อดินนะ อันนี้จะออกเป็นสีสีสีแดง อิฐ เรียกว่าอิฐ ดินอิฐเผานะครับ สวยนะนะหลวงปู่บุญนี่ก็สร้างพิมพ์ได้สวย อีกแบบหนึ่ง แล้วเนื้อแกร่ง นะครับตาพระ ตาพระนานแล้ว ตั้งแต่แปดสิบปีร้อยปีขึ้นไปเนี่ยพระจะแข็งนะครับ จะแกร่ง ครับดูพิมพ์นี้อีกพิมพ์หนึ่ง นะครับสวยนะ พิมพ์หนังตะลุงของหลวงปู่บุญ นะมียันของหลวงปู่ด้วย หลวงปู่บุญนี่ก็เป็นยอดพระเกจินะครับ อีกองค์หนึ่ง อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียง โด่งดัง ทางเมตตามหานิยมนะครับ อันนี้จะเป็นคุกลักดำนะหรือลงรักดำนะครับ พิมพ์หนังตะลุงนะ ของหลวงปู่บุญ นะครับผิวจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า อยู่ที่การเก็บนะครับ นะครับดู นะฮะ แล้ว พิมพ์นี้กับพิมพ์นี้ คล้ายกันแต่ไม่ ไม่ใช่พิมพ์เดียวกันนะคนละพิมพ์เลยเนี่ยดูดูดูกระหนก นะครับเนี่ยดูซุ้ม เห็นไหม อันนี้ก็อีกพิมพ์นึงนี่ก็พิมพ์นึงครับแต่เป็นของหลวงปู่บุญทั้งคู่ เนี่ยครับ อ่าไม่ใช่มีพิมพ์เดียวนะครับ ครับก็โทรมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ มีพระให้ชมกันหลากหลาย ใช้ชื่อรายการว่า กล้องส่องพระสยาม เพราะว่ามีพระ ทุกภาค มีทั้งพระ เกจิแล้วก็พระกรุนะครับ ครับการดูพระนั้น การดูเนื้อ ส่วนมากผมจะแนะนำให้ดูดูดูเนื้อพระนะครับ ไม่ได้เน้นให้ดูตำหนิ เพราะว่าพระแต่ละองค์เนี่ย พิมพ์เดียวกันเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ดูสององค์นี้ผมจะให้สังเกตดูนะครับ ผมไม่เน้นตำหนิ นะครับถ้าเน้นตำหนิเนี่ยมันมันเราไม่ได้พระแท้หรอก นะครับมัน นะฮะ ดูนะครับเนี่ย เห็นไหม เส้นตรงเนี้ยมันยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่า เขาใช้กดพิมพ์นะครับ เนี่ยดูเส้นเห็นไหม เนี่ยฮะกับชัดมีแต่ชัดกับไม่ชัด นะครับอ้าวดูหูเนี่ย ดูข้างนี้คล้ายกันนะ แต่ไม่เหมือนกันเห็นไหม นี่ตรงนี้ เว้าตรงนี้ไม่ไม่เป็นไร เนี่ยบางคนก็เอาตำหนินิดๆหน่อยๆเนี่ยมา มาให้ว่าต้องเป็นอย่างนี้นะตรงนี้ต้องเว้าอะไรอย่างเงี้ย คือเซียนใหญ่ๆอ่ะเขาจะให้เล่นตามของเขาอะผมผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ จะผิดหรือถูกผมไม่รู้อ่ะคือแล้วแต่เขาจะเขาจะตั้งตำหนิขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าเขา นั่นยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเขาก็จะเล่นตามที่ของเขาถ้าผิดพิมพ์ปั๊บเนี่ยเขาตีเก๊ทันทีเลย นะครับ แม้กระทั่งยันนะครับเนี่ยดูยัน คล้ายกันแต่ไม่เหมือนเห็นไหม อ่า เนี่ย คล้ายกันเนี่ยเห็นไหม แต่เหมือนกันไหมไม่เหมือนเนี่ยครับเพราะเขาจะเขียน เราเขียนตัวหนังสือยังไม่ไม่ยังไม่เหมือนกันเลย ตัวก็ไก่ขอไข่ สอเสืออะไรเนี่ยเห็นไหมยันเนี่ยขึ้นมายังไม่เหมือนเลย นะครับเนี่ยจะเอาเป็นตำหนิที่มันตายตัวผมว่ามันไม่ใช่ นะ พวกเซียนเนี่ยจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยเชื่อ เนี่ยอย่างพระผมเนี่ยผมรู้ประวัติของผมมาผมเก็บมาตั้งสี่สิบปีห้าสิบปีเนี่ย นะครับเอาไปดูบอกโอ้พระทำใหม่มันจะใหม่ได้ยังไงอยู่กับผมแล้วก็อยู่กับปู่กับพ่อมาอีกเท่าไหร่ผมไม่เข้าใจอ่ะ นะครับ เออ นะฮะแล้วก็ แล้วมาอยู่กับผมก็สี่สี่สิบปีห้าสิบปี แล้วเนื้อก็แกร่งอ่าแล้วเราก็มีหนึ่ง นะครับเห็นไหม อ่า เนี่ยพระอย่างเงี้ย นะครับ อ่า อ่าเคาะเหมือนเหล็กเลย นะครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ นี่ยิ่งแกร่งใหญ่เลย นะครับ ผมจะไม่เน้นเน้นตำหนิ นะครับตำหนิ เอามาเป็นที่ตั้งไม่ได้เพราะว่าพระกด พิมพ์สมัยก่อนนะ เพราะว่าที่ผมกล้าพูดเนี่ยเพราะว่าผม เป็นนักเรียนมัธยม อายุ สิบสาม สิบสี่เนี่ยผมอยู่มัธยมครูเขาสอนให้กดพิมพ์ นะครับสร้างอย่างอื่นทีนี้พอได้เสร็จปั๊บผมก็เอาพระปู่นี่แหละ นะครับที่ที่ที่เราเกิดมาแล้วเราเห็นเราก็เอา เอาดินนะครับเอาดินเอาดินเอาดินเหนียวมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาพระเนี่ยกดเข้าไป นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ทา เมื่อก่อนใช้น้ำมันหมูนะ ผมใช้น้ำมันหมู สมัยก่อนนี่เขาจะเจียวน้ำมันหมูไว้เอาน้ำมันหมูมาทาถ้าถ้าเราไม่ทามันมันมันงัดแบบออกมาพระออกมาไม่ได้ ทีนี้เราก็เอาเอาดินมากด บางทีก็เอาไอ้ ถุงยางอ่ะเผาไฟแล้วก็ ให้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 หยดไปนะครับ เพราะว่าพลาสติกถุงยางเวลาเวลาทำเสร็จแล้วมันจะแข็ง นะครับ ก็ พอพอดึงพิมพ์ออกมาเนี่ยแต่ละองค์อ่ะ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราดึงงัดแรงมั่งค่อยมั่งพระก็จะบิดจะเบี้ยวไปอะไรไป มันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ผมรู้ว่าถ้าเอาตรงนั้นมาเป็นตำหนิเนี่ย พอมันผิดพิมพ์ปั๊บเนี่ย ตีเก้ทันทีเลยเนี่ยมันไม่ใช่ครับนะ นะครับก็ขอฝากไว้กับ นักสะสมพระนะครับ ผู้อนุรักษ์พระแล้วก็พยายามดูฮะเนื้อดินเอาไปเทียบกับ โบราณสถานวัตถุนะ อ่าถ้าเนื้อเนื้อโลหะก็ไปดูไอ้พวก ของเก่าๆพวกเหล็กตะ พวกเหล็กพวกไอ้ สังกะสีอะไรพวกตะปุงตะปูอะไรพวกเก่าๆที่มันเกินห้าสิบปีขึ้นไปเอามาเทียบกันอย่างนั้นครับถ้าเนื้อทองเหลืองก็พวกนั้นนะครับต้องเป็นพานเป็นขันลงหินอะไรต่ออะไรสมัยตั้งแต่ปู่ตั้งแต่สมัยพ่อเราอะนะครับอย่างผมนี่ก็อายุเจ็ดสิบนะครับ ถ้าสมัยพ่ออะไรเอามาเทียบ นั่นแหละครับมันจะไม่หนีกันหรอก ถ้าพระ ถ้าเนื้อยุคนั้นน่ะยังไงมันก็ไม่ผิดครับมันยังไงมันก็เก่าถึงยุคแน่ทันหลวงพ่อแน่แต่ถามว่า ตำหนิพิมพ์ปั๊บเนี่ย จบเลยนะครับผมบอกได้เลย เพราะว่าพระเนี่ยเขาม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 า มาเลียนแบบเนี่ย เมื่อประมาณยังไม่เกินร้อยปีนี่แหละนะครับนะยังไม่ยังไม่เกินร้อยปีนะฮะเพิ่งมาทำกัน นะครับอ้าวก็ฝากไว้นะครับจะได้มีความรู้กัน